กอ.รมน.จังหวัดน่าน ร่วมขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ด่านห้วยน้ำอุ่นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันนี้ ณ ห้องประชุมกอ.รมน.จังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน พันเอกนิรันดร์ชัย ทิพย์กาญจนกุล รองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดน่าน ร่วมประชุมกับภูธรจังหวัดน่าน สำนักงานจังหวัดน่าน ธนารักษ์พื้นที่น่าน อำเภอเวียงสา ศูนย์ป่าไม้น่าน สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดน่าน พาณิชย์จังหวัดน่าน แขวงทางหลวงน่านที่1 ด่านกักกันสัตว์น่าน ท้องถิ่น อำเภอเวียงสา อบจ.น่าน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่าน อบต.อ่ายนาไลย และผู้นำชุมชนตำบลอ่ายนาไลย เพื่อหารือกำหนดแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ด่านห้วยน้ำอุ่น ตำบลอ่ายนาไลย อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดน่าน ในการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดน่าน เป็นแหล่งซื้อของที่ระลึก แหล่งศึกษาด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรม อันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกิดรายได้ในชุมชน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ผลการประชุมเบื้องต้นทุกหน่วยงานมีมติเห็นชอบที่จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่ด่านห้วยน้ำอุ่นให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ โดยมอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลอ่ายนาลาย จัดทำผังกำหนดขอบเขตโครงการให้เหมาะสม และเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจพื้นที่ ก่อนจะเสนอแผนงานโครงการเพื่อสนับสนุนงบประมาณตามขั้นตอนต่อไป นิวส์24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน